โคนเห็ดใหญ่ขึ้น
อืม
น้ำหนักดีขึ้น
สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาอยู่ในโรงเห็ดครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของโรงเห็ดครับได้มีการเอ่อเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเดี๋ยวมาพูดคุยกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อน
นายกจรพันธ์พาณิชย์ครับ
อ่าพี่กระจนตรงนี้เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลโรงกระแสสินจังหวัดสงขลา
อ่ากระแสสินจังหวัดสงขลาเนาะ
ครับ
ที่เราอยู่ตรงนี้เป็นโรงเห็ดเห็ดอะไรครับ
นางฟ้า
เห็ดนางฟ้าทำเยอะไหมครับ
ก็เยอะ
อืม
เยอะ
หลายพันก้อน
และหลักเป็นหมื่นเนี่ย
อ้าวเป็นหมื่นก้อนนะอ้าวแต่แน่นอนว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเห็ดนะครับเอาโฟร์ทรีมาฉีดไปครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
อ่าแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับเห็ดครับ
เปลี่ยนแปลงก็โคนเห็ดใหญ่ขึ้น
อืม
น้ำหนักดีขึ้น
อ่าที่ที่เด็กบอกเราใช่ไหม
ลูกน้องบอก
อ่าโอเคลักษณะโคนใหญ่ขึ้นเป็นไงฮะ
โคนใหญ่ขึ้นเนี่ย ไอ เนี่ยเมื่อเมื่อก่อนโคนอยู่ประมาณเนี้ย
อืม
แล้วก็พอเวลาใช้ตัวนี้มามันมันเพิ่ม ขนาดขึ้นมา
อ๋อนี่คือความต่างให้ดู
อยู่ประมาณนี้ ความต่างของดอก
ครับ อืมโอเคนะครับแล้วเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะเริ่มฉีดพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่ง
พรุ่งนี้อีกรอบหนึ่ง
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามเห็ดนะครับของโรงนี้ไปเป็นระยะระยะดูที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มขึ้นอีกสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่กระจรครับ
อ่าครับครับ
แชร์ สั้นๆในส่วนของเห็ดให้พวกเราฟัง
ครับสวัสดีครับครับครับ
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทีโฟทีโฟทีเกษตรอินทรีย์สินค้ามาใหม่ เกษตรกรทั่วไทยอละวาเกษตรกรทั่วไทยฉีดพ่นทางใบเรามาใช้โฟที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 เกษตรอินทรีย์สินค้ามาใหม่ เกษตรกรทั่วไทยอละวาเกษตรกรทั่วไทยฉีดแล้วยาวใหญ่เรามาใช้โฟที บ้านพี่ก็ฉีดกันแล้วอยากเชิญน้องแก้วมาลองฉีดบ้างฉีดบนฉีดกลางฉีดล่างฉีดบนฉีดกลางฉีดล่างถ้านวลน้องว่างเรามาช่วยฉีดกันวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ไม่ต้องไปคิดฉีดได้ทุกวันฉีดเช้าจะได้ผลดีฉีดเช้าจะได้ผลดีฉีดด้วยโฟทีโตสุดสายพันธุ์